ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมด้านสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา เพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ การดำเนินงานด้านกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้นำนวัตกรรมการพัฒนาระบบบริหารงานกิจการนักเรียน ด้วยสมาธิโมเดล ดำเนินการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนใน 5 องค์ประกอบได้แก่ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและแก้ปัญหา และ 5. การส่งต่อนักเรียน ซึ่งมีการดำเนินการโดยในนวัตกรรม การพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน โดยสมาธิโมเดล ประกอบด้วยการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน SAFE การให้คำแนะนำกับผู้เรียน Advice การเสริมสร้างสมาธิเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกิจกรรมการเรียนการสอน Meditation การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหา Analysis การนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการทำงาน เทคโนโลยี และการสร้างความประทับใจ Impression มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกิจการนักเรียน โดยปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงานกิจการนักเรียน ดำเนินโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนสีขาวเป็นต้น ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างถูกต้องครบถ้วน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และมีการรายงานผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม ตลอดจนมีการประเมินผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุงแก้ไข ให้การดำเนินโครงการและกิจกรรมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป การดำเนินงานชุมชนและภาคีเครือข่าย โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่าย มีการให้บริการชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนตลอดจนมีการประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานชุมชนและภาคีเครือข่าย